มันจะมีมนุษย์ขี้มูกยืด สวัสดีครับ ผมตะธนวัฒน์นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในคาใจวัย 90 EP 17 โอ้โห ไปถึง 17 แล้วนะครับ วันนี้ครับตะมาในเรื่องของ เอ๊ะ เรียกว่าบูลลี่ได้ไหม อย่าเรียกว่าบูลลี่เลยนะครับ คือตาสงสัยครับ ในยุคนั้นนะครับ ไม่ว่าตาจะอยู่ป.1 ป.2 ป.3 ตั้งแต่อนุบาลดีกว่า อนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 เนี่ย ในห้องเนี่ย มันจะมีมนุษย์ขี้มูกยืด อยู่ตลอดอยู่ทุกปีเลยครับ คือไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหน จนมาถึงม.3 น่ะ อ่ะ จนม.4 แล้วไปถึงจะเลิกเจอมนุษย์ขี้มูกยืด เลยสงสัยครับว่า เพื่อนๆวัย 90 น่ะ เจอประสบการณ์เดียวกันไหมครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ห้องไหนในห้องจะมีมนุษย์ขี้มูกยืดอยู่ในห้อง ยังไงก็อย่าหาว่าบูลลี่เลยนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่สงสัยจริงๆ สวัสดีครับ